แพพักกาญจนบุรีคนละ แปดร้อยเก้าสิบ ได้อะไรบ้าง วันนี้เราอยู่กันที่ เดอะวอเตอร์ปาร์ค กาญจนบุรี ห้องระเบียงกว้าง เครื่องเล่น sea view ภูเขา มีรถกอล์ฟรอรับขนกระเป๋าให้
ใช่ครับ
คนละ แปดร้อยเก้าสิบ ห้องใหญ่ แอร์ช่ำเตียงนุ่ม ห้องน้ำในตัว นอนได้ แปด คนยกแก๊งกันมาได้เลย น้ำครบ แก้วครบ น้ำแข็งพร้อม safety ดี ชูชีพมีให้พร้อมลุยคายักชมวิวพายฟรี ถ้าชอบหวาดเสียวก็เล่น surfboard กิจกรรมทางน้ำเล่นสนุกต้องที่นี่เลย The Water Park มีสไลเดอร์เล็ก สไลเดอร์ทรงสามเหลี่ยม แล้วก็สไลเดอร์ใหญ่ big boss ท้าปีนประลองโดดลงมาโคตรเสียว และนี่คือดินแดนแฟนตาซี ปีนป่ายเหมือนเล่นเกมผจญภัย ยูนิคอร์นยักษ์เทมเบอรีนก็มีให้โดด ไม่ต้องไปถึงเวียดนามก็ได้พายเรือกระด้ง แล้วก็เครื่องเล่นอีกมากมาย ถ้ายังเหนื่อยไม่พอไปต่อกันที่แพเปียกโคตรมันโคตรสนุกโคตรเดือด มื้อเย็นเราสั่งกับทางที่พักนะคะ ก็จะมีเป็นพวกปลา เป็นลาบกุ้ง อันนี้น่ากินมาก อาหารของที่นี่เขาอร่อยหลายอย่างเลยนะทุกคน แล้วก็รสชาติเนี่ยใช้ได้ราคาก็ไม่ได้สูงมาก แปดร้อยเก้าสิบ บุฟเฟ่อาหารเช้า ตักได้ไม่อั้นจะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ ชากาแฟ มีซีเรียล มีสลัด มี breakfast ไส้กรอก ไข่ดาว ขนมปังปิ้ง แยมเอยอะไรเอยมีครบ มีน้ำส้มให้ก่อนกลับด้วยขอบคุณค่ะ จองแล้วระวังมิจจี้กันด้วยนะคะทุกคน